สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนตัวอักษร phonics กันนะคะ ทีนี้เรามาดูกฎกติกาของเรากันก่อนดีกว่า teacher กำหนดเอาไว้ว่า สีน้ำเงินคือพยัญชนะต้นถูกไหมคะ สีแดงคือสระและสีดำคือตัวสะกดนะคะ ทีนี้สีเทาเนี่ยหมายถึงไม่ออกเสียงนะคะเด็กๆ ก่อนจะฝึกออกเสียงเราไปดูกันดีกว่าเนอะว่า เราสามารถเอา number 1 to 10 มาประยุกต์ใช้กับอะไรได้บ้าง อย่างเช่นการ work out หรือออกกำลังกายก็ได้นะ ลองไปดูกันค่ะ เดี๋ยว teacher โอเค
All right. Stretch up to the air and count with me. Counting's important. Show our little ones how we count.
Count แปลว่านับนะคะ
Do it with them. Ready? Here we go. 1, 2, 3,
ทำค่ะ
4, 5, 6, 7,
7 8 9 10
8, 9, 10. Touch your toes. 1,
Touch your toe.
2,
Toe ก็คือนิ้วเท้า
3, 4, 5, 6,
แตะไปที่นิ้วเท้า
7, 8, 9, 10. Now reach all the way over. 1,
All over ก็คือ
2, 3, 4,
over ก็คือข้ามลงไปนะคะเหนือข้ามเหนือลงไป
5, 6, 7, 8, 9, 10. All the way to the other side. Reach with me. 1, 2,
Another side คืออีกข้างหนึ่ง
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now swing your arms side to side and do a little spin with me like this.
Swing swing
Woo!
อันนี้
All right, now put your arms up and we're going to put our elbows to our hips. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Elbow
7,
คือข้อศอกนะคะ
8, 9, 10.
Hip คือสะโพก
Now touch your knees and we're going to jump up and down. So jump up really high with me. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Jump.
7, 8, 9, 10. Okay, let's do it one more time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sit down and touch your toes like this. Are you ready? Count with me.
Touch แปลว่าแตะนะคะ
1, 2, 3, 4,
Toe ก็คือนิ้วเท้า
5, 6, 7, 8, 9, 10. Touch your knees. 1,
Knee หัวเข่า
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Touch your shoulders. Your shoulders up here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Touch your head. Slow down. 1,
Head ศีรษะ
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now take a deep breath in. Good job, good job, everyone.
เราสามารถ เอา
Now let's see what else we're going to do. Just click right here.
number 1 to 10 มาประยุกต์ใช้กับการ work out หรือออกกำลังกายของเราได้นะคะเด็กๆ อย่าลืมไปลองทำกันนะ ท่าไหนก็ได้ที่หนูชอบแล้วเอาสเต็ปเป็น number 1 to number 10 แทน โอเค ทีนี้เรามาเรียนวิธีการผสมคำเพื่ออ่านหรือเพื่อออกเสียงดีกว่าเนาะ วิธีการผสมคำเพื่ออ่านหรือเพื่อออกเสียงนะคะ กลับมาที่ของเราเมื่อกี้นี้ออกกำลังกายไปแล้ว ให้เวลาพักเหนื่อยแป๊บนึง อาจจะมีคนที่นั่งดูเฉยๆเหมือน teacher ก็ได้นะ คนไหนออกกำลังกายแล้วก็ยินดีด้วย คุณได้สุขภาพที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีก 3 นาที โอเค อย่าลืมจำนะคะ สีน้ำเงิน พยัญชนะต้น สีแดง สระ สีดำ ตัวสะกด และสีเทาไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไป คำแรก โอ้โห คำแรกก็เจออันนี้เลย เด็กๆ คะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีคำที่เราไม่สามารถเอาเสียงของตัวอักษรไปใช้สะกดคำหรืออ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องได้นะคะ คำเหล่านี้มันคือข้อยกเว้นทางภาษานะคะลูก ทีเนี้ยข้อยกเว้นทางภาษาเนี่ยมันมีเหตุผลของมันที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางครั้งมันอาจจะเกิดข้อยกเว้นเพียงแค่ว่าถูกบังคับให้ต้องออกเสียงแบบนี้ เพราะว่าไม่อยากให้ออกเสียงเยินเยอะยาวนานหรือคำยาวๆหรือเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางทีก็ให้เหตุผลไม่ได้เลยก็มี ทีนี้ใน number one to number 10 เนี่ย ก็จะมีอยู่สองคำศัพท์ก็คือ number one กับ number two ที่เราต้องท่องจำเป็นตัวอักษรเอาว่า O N E อ่านว่า one T W O อ่านว่า two เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือคำยกเว้นนั่นเอง ไม่สามารถใช้หลักเสียงของตัวอักษรเนี่ยมาเป็นการสะกดคำให้ถูกต้องในการออกเสียงได้สองตัวนี้ยกเว้นนะคะ เพราะปกติตัว O ก็จะเป็นเสียงออกกับ O ใช่ไหม แต่ว่าพอมาเป็น O N E เอ้ากลายเป็น one เฉยเลย ไม่ยอมเป็น on หรือว่าไม่ยอมเป็น on อะไรแบบอย่างเงี้ย นั่นก็คือข้อยกเว้นของมันนะคะลูก เหมือนกัน number two T O แทนที่มันจะเป็นโทใช่ไหม หรือจะเป็นสระออกก็ไม่เป็น กลายเป็น to กลายเป็นสระอูเฉยเลย แล้วก็ตัว W ก็ไม่ออกเสียง เราไม่สามารถให้เหตุผลได้ว่าทำไมเจ้าของภาษาเดิมของเขาเนี่ยถึงอ่านคำนี้ว่า to นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่สามารถใช้เหตุผลกับภาษาได้นั่นเอง คราวนี้แหละเราจะถึงตัวที่เราสามารถใช้เหตุผลกับมันได้แล้ว T H รวมกัน กลายเป็นอีกเสียงหนึ่งคือเสียงตรตรแบบนี้นะคะ ก็คือวิธีการออกเสียงของมันเนี่ย เราต้องแลบลิ้นออกมา เพราะว่า th มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราก็ต้องแลบลิ้นออกมา หรือไม่ก็ ถ้าใครเก่งนะ ถ้าใครเก่งหรือถ้าใครแบบชำนาญในการควบคุมอวัยวะในช่องปากให้เหมือนเจ้าของภาษาเนี่ย อาจจะใช้วิธีการเอาปลายลิ้นไปแตะที่ด้านหลัง ตรงนี้คือฟันบนใช่ไหมสมมติว่าเล็บ teacher คือฟันบน เราก็เอาปลายลิ้นอะไปแตะที่ด้านหลังฟันบน แล้วก็ออกเสียงตรตรแบบนี้ได้ แต่ถามว่าทำบ่อยๆ มันก็เสี่ยงกับโอกาสที่เราจะฟันเหยินเหมือนกันนะ ในความรู้สึกของ teacher teacher ก็เลยรู้สึกว่าการแลบลิ้นออกมาง่ายกว่าเยอะ แต่ว่านิดเดียวเอาออกมานิดเดียวไม่ต้องเอาออกมาเยอะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะน่าเกลียดหรือน่าอายนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเจ้าของภาษาเขาก็ยังทำกันเลย แล้วเราจะอายอะไรล่ะคะ ถูกไหมอ่ะทีนี้ e e สองตัวหรือ double e เมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราเจอ e e เนี่ย เรามักจะพูดว่า double double e double e แต่ปัจจุบันนิยมอ่านว่า e e มากกว่านะคะ เมื่อก่อนเราเคยท่องศัพท์ T H R double E three 3ถูกไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากท่องจำตัวอักษรมาเป็นจำเสียงแทน แต่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องแม่นในเสียงก่อนนะ หมายความว่าเรารู้ว่าเสียงนี้เขียนออกมาเป็นตัวอักษรอะไร เรารู้ว่าเสียงนี้เขียนออกมาเป็นสระอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ เช่น ถ้าเรารู้ว่า three ก็คือ thr thr e three เราก็จะเขียนได้เลยว่า t h r ก็คือเสียง thr e ก็คือตัว double e หรือตัว e e เราก็จะเขียนคำว่า three ถูกโดยอัตโนมัติ ผ่านทางเสียงที่เราออกเสียง แล้วก็เชื่อมโยงไปกับเสียงของตัวอักษร อันเนี้ยในอนาคตถ้าหนูจำเสียงได้หมดทั้ง 44 เสียงของภาษาอังกฤษ หนูแทบจะไม่ต้องท่องศัพท์เลย เพราะว่าถ้าหนูออกเสียงถูกต้อง หนูก็เขียนถูกต้องโดยอัตโนมัติ ยกเว้นคำพิเศษ พิเศษพิเศษจริงๆ เหมือนเช่น คำว่า one หรือคำว่า two ที่เราจะต้องมานั่งท่องทีละตัวนะคะว่า O N E one หนึ่งแบบเนี้ย T W O two สอง ซึ่งคำพิเศษเนี่ยมันมีไม่เยอะ แต่คำที่มันสะกดหรือออกเสียงตรงตัวตามเสียงเนี่ย มันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจำเสียงของตัวอักษรได้ ประหยัดเวลาประหยัดแรง แล้วก็เพิ่มความเข้าใจให้เรามากขึ้นด้วยนะคะ เด็กๆ ฝึกตอนนี้จะมีประโยชน์กับเราในอนาคต แรกๆ teacher ก็ไม่เก่งเหมือนกัน ไม่ชำนาญเหมือนกัน แม้กระทั่งตอนนี้ teacher ก็ต้องฝึกก็ต้องฝึกฝนเหมือนกัน เพราะว่าเสียงหลาย ๆ เสียงในภาษาอังกฤษไม่มีในภาษาไทย สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยออกเสียงได้ชัดเหมือนเจ้าของภาษาก็คือ ฝึกพูดบ่อยๆ ฝึกออกเสียงบ่อยๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อที่ใบหน้าเราที่ช่องปากเราที่ร่างกายเรา มันจำได้ว่าจะทำเสียงนี้ต้องควบคุมอวัยวะยังไง โดยอัตโนมัติ เหมือนกับทักษะในการออกกำลังกาย ทักษะในการเดิน ทักษะในการวิ่งของเรานั่นเอง อ่ะทีนี้มาลองออกเสียงตัว tree พร้อมกันนะคะ วิธีการสะกดนะคะ t e three 3ต่อไป เวลาเราเจอคำศัพท์ที่มีทั้งพยัญชนะต้น สระและตัวสะกด ครบ 3 องค์ประกอบแบบนี้ หรือ 4 องค์ประกอบเลย มีทั้งตัวที่ไม่ออกเสียงด้วย หรือตัวที่ silent silent คือไม่ออกเสียง ให้เราตัดตัวที่ไม่ออกเสียงทิ้ง อันดับแรกตัดตัวที่ไม่ออกเสียงทิ้ง อันดับที่สองผสมเสียงสระกับตัวสะกดไว้ด้วยกันให้ได้ก่อน อันดับที่สามเอาพยัญชนะต้นมาผสมทีหลัง แล้วเราก็จะได้เสียงของคำศัพท์นั้นนะคะ อ่ะยกตัวอย่างข้อนี้คำว่า four four มี F O U R มีทั้งหมด 4 letters หรือ 4 ตัวอักษร เราก็ตัด U ทิ้ง เพราะ U ไม่ออกเสียงถูกไหม เหลือ O กับ R O ก็คือสระ O R ก็คือเสียงตัวสะกด เสียงตัวสะกด R ก็คือออออแบบนี้ใช่ไหม เอา O มาผสมกับ R กลายเป็น O O O แบบนี้ พอเอา O ไปผสมกับ R เสร็จปุ๊บ เอามันไปผสมกับพยัญชนะต้นก็จะเป็น O four O four แบบนี้นะคะ ต่อไป five ห้าเหมือนเดิมเลย ตัว e เป็นสีเทาไม่ออกเสียง ตัดทิ้งไปเลย เอาสระกับตัวสะกดมาผสมกันก่อน สระของตัว I ก็คือออกเสียงว่า I อย่าลืมนะคะ กฎของเราคือถ้ามี silent e แสดงว่าตัว I ออกเสียงว่า I ไม่ได้ออกเสียง e นะคะ ทีนี้เอา I มารวมกับเสียงของตัว V ตัว V เมื่อมีตัว V ลงท้ายหมายความว่าพูดเสร็จปุ๊บ ให้เราเอาฟันบนแตะที่ริมฝีปากล่าง รวมกันแบบนี้นะคะ I I แบบนี้ พูดคำว่า I เสร็จเอาฟันบนมาแตะริมฝีปากล่างทันทีเลย นี่คือเสียงของสระกับตัวสะกดรวมกัน I พอมารวมกับเสียงตัว F ก็จะกลายเป็น I five แบบนี้นะคะ One more time I five แบบนี้ค่ะ ต่อไป number six ถ้าเราออกเสียงว่า sick จะแปลว่าป่วยนะคะ แต่ถ้าเราออกเสียงว่า six ถึงจะแปลว่าเลข 6 นะคะ นี่คือเหตุผลที่พอเราพูดถึงเลข 6 แล้วฝรั่งอาจจะงงว่าเราพูดว่าเราป่วยก็ได้ รอบนี้ตัว I มีตัวสะกดต่อท้าย แล้วก็ไม่มีตัว e ที่ไม่ออกเสียง แล้วก็มีตัวสะกดแค่ตัวเดียว แล้วก็ในคำคำนี้มีสระแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตัว I ก็ออกเสียงว่า e ตัว I เลยออกเสียงว่า e กลายเป็นเสียงสั้นแทน เสียงของตัว x ก็คือ กกับแบบนี้กสกสแบบนี้นะคะ ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเรากั้นลมจะพ่นลมออกมา แล้วก็กั้นมันเอาไว้ แล้วก็ออกเป็นเสียงสื่อแทน แบบนี้ R I บวก x กลายเป็น x x เสียงของตัว s คล้ายกับเสียงงูนะคะ ก็คือ ยิงฟันเอาฟันบนกับฟันล่างประกบกันแล้วพ่นลมออกมา แบบนี้ลมก็จะออกมาตามซอกฟันหรือตามซี่ฟันของเรานั่นเอง วิธีการผสมอย่าลืมนะคะ ถ้ามีตัวสะกด เอาสระบวกกับตัวสะกดเป็นเสียงใหม่ แล้วค่อยไปผสมกับพยัญชนะต้น แต่ถ้าไม่มีตัวสะกด เราก็ทำเหมือนภาษาไทยเลย คือเอาพยัญชนะต้นบวกสระออกมาเป็นเสียงนะคะ ทีนี้ I บวก x กลายเป็น x x บวกกับเสียง s กลายเป็น s x six แบบนี้ s x six เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ตรงสีม่วงคือเสียงอ่านใช่ไหม หรือการออกเสียงคำนั้นทั้งคำใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นจุดตรงข้างใต้ไหมคะ จุดตรงข้างใต้ หมายถึงหางเสียงที่ต้องออกเสียงให้ได้นะคะ ถ้า teacher ใส่จุดไว้ หมายความว่าให้ออกเสียงของหางเสียงมันด้วย ที่เนี่ยบังเอิญคำนี้มันมีหางเสียงทั้งหมดสองหาง ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับจิ้งจกที่มันมีสองหางนั่นเองอ่ะต่อไป number 7 คำหนึ่งคำแต่มีสองพยางค์ก็คือคำว่า say กับคำว่า when คำว่า say ตัว e ก็คือสระ a คำว่า when ตัว e ก็คือสระ a เหมือนเดิม เอ๊ะ แต่ teacher เคยบอกว่าถ้าคำไหนมันไม่มีตัวสะกดมันต้องเป็นเสียง e ไม่ใช่หรอ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าคำว่า say อ่ะมันรวมอยู่กับคำว่า when กลายเป็นแค่หนึ่งคำไง แล้วมันก็มีสองพยางค์มันก็เลยไม่ได้หมายความว่ามีตัว e โผล่อยู่สองตัวในคำหนึ่งคำแล้วมันจะออกเสียงว่า e เพราะว่าอะไร มันต้องมีตัว e สองตัวในหนึ่งพยางค์ถึงจะออกเสียงว่า e โอเคไหม แต่อันนี้มันคือสองพยางค์มันอยู่พยางค์ใครพยางค์มัน แต่คำว่า say ไม่อ่านเป็น c เพราะว่าอะไร เพราะมันมาอยู่ติดกับ when เลย มันไม่ใช่คำเดียวโดดๆแล้วไม่มีตัวสะกด โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้เอาจากข้างหลังก่อนเนาะ e เสียง a บวกกับตัวสะกด n เสียง n หรือถ้าจะให้ยาวหน่อยก็จะออกเสียงว่า n แต่ถ้าจะให้สั้นเอาแบบเสียงบริสุทธิ์ของมันเลยก็คือเสียงหนึ่งหนึ่งเหมือนจะพูดคำว่าหนึ่งหรือพูดคำว่าเนแต่พยายามไม่อ้าปากไม่อ้าปากออกมา อืมอืมเหมือนพูดอยู่ข้างในตรงช่วงเนี้ยช่วงนี้ช่วงนี้ของจมูกอะลูก ทีนี้ A ออกเสียงรวมกันว่า N N เสียง N จะเบามากๆเลย มันจะเป็น A บวกกับ N กลายเป็น N N ทีนี้เสียงของตัว V ก็คือ V แบบนี้หรือจะพูดว่า V ก็ได้ V N ven หรือ V N ven เราลองมาสะกดโดยใช้เสียง phonics พร้อมกันนะคะ A C V N ven seven แบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่า eight คำนี้เด็กๆเห็นอะไรไหม มันไม่มีพยัญชนะต้นเลย E I G H เป็นสระ A นะคะจำไว้นะคะ 4 ตัวนี้รวมกันอยู่ติดกันเป็นสระ A E I G H สระ A ทีนี้ตัวสะกดของมันก็คือตัว T ตัว T ถ้าอยู่ที่พยัญชนะต้น เรามักจะออกเสียงชัดโดยการพูดว่าเธอแต่ถ้ามันกลายเป็นตัวสะกด เราจะพยายามพูดให้มันสั้นที่สุด กระชับที่สุดและเบาที่สุดโดยการออกเสียงว่าถือ หรือเบากว่านี้ก็เป็นแค่นี้นะคะ วิธีการสะกดก็คือ A 8 A 8 แปลว่าเลข 8 นั่นเอง ต่อไปคำว่า nine Teacher เคยบอกแล้วว่าถ้าคำไหนมีสระหนึ่งตัว เสียงของตัว I จะเป็น e ถูกไหม แต่ถ้ามี silent e หรือตัว e ที่ไม่ออกเสียง เสียงของตัว I ก็จะกลายเป็น I ทันที และเทคนิคในการผสมคำก็คือสระบวกกับตัวสะกดก่อน แล้วค่อยมาผสมกับพยัญชนะต้นทีหลัง ในกรณีที่มันมีตัวสะกดนะคะ เราก็เอา I บวกกับเสียง n หรือเสียง n แบบนี้ ถ้าเอาเสียงบริสุทธิ์จริงๆ เบาๆ จะเป็นเสียง n ถ้าเอาเสียงเข้มๆ ชัดๆ เราอาจจะออกไปเลยว่า n ก็ได้ เอา I มาบวกกับ n สีดำก่อน กลายเป็น I I Teacher พูดคำว่า n ต่อท้ายด้วยนะ แต่ teacher เบาเสียงของมันลงมามากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นหางเสียงไงคะ หางมันต้องเล็กกว่า แล้วก็เบากว่าหัวนะคะ ทีนี้ เอามันไปผสมกับพยัญชนะต้นต่อ ก็จะกลายเป็น n I nine n I nine เห็นไหมคะ เริ่มง่ายแล้ว คำสุดท้ายของเรา number 10 มีครบเลย พยัญชนะต้น สระและตัวสะกด วิธีการเอา e กับ n ไปผสมเสียงกันก่อน ตัว e ถ้ามีตัวสะกดอยู่ท้าย ออกเสียงว่า a e บวก n กลายเป็น a กลายเป็น n n ทีนี้มารวมกับเสียงเถอะตรงหัว หรือตรงพยัญชนะต้นก็จะเป็น t n ten t n ten แบบนี้นะคะ อย่าลืมเสียงเนอะตรงหางเบาๆ เบาที่สุดเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเสียง n ลงท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้ดังฟังชัดเหมือนเสียงตัว t เถอะหรือเสียงตัว k หรือเสียงตัว c นะคะ